หวานเกิดจากการกินน้ำตาลใครๆก็รู้ แต่ที่ใครๆไม่รู้ก็คือสวัสดีค่ะครูน้อยค่ะ วันนี้ครูน้อยจะมาเล่าเรื่องเบาหวานนะคะ เบาหวานเกิดจากการที่เราดื้ออินซูลินนะคะ การที่โรคเป็นโรคเบาหวานได้ก็เพราะว่า มันสะสมมานานแล้วค่ะ เพื่อนๆไปทานขนมหวาน ทานของหวานมาเป็นเวลานานๆเป็นหลายๆปีนะคะ เกิดการสะสมมาเกิดภาวะดื้ออินซูลินค่ะ ก็เลยทำให้เราเป็นโรคเบาหวานได้ การที่เรากินจุบกินจิบกินไปเรื่อยๆนะคะ กินน้ำตาลไปสะสมไปเรื่อยๆ มันทำให้น้ำตา มันทำให้อินซูลินอยู่ในกระแสเลือดตลอดเวลาค่ะ การที่อินซูลินอยู่ในกระแสเลือดตลอดเวลา ก็จะทำให้เพื่อนๆดื้ออินซูลินได้นะคะ การดื้ออินซูลินก็จะ turn มาเป็นให้เราเป็นโรคเบาหวานในที่สุดนะคะ บางคนยังไม่เป็นตอนนี้นะคะดื้ออินซูลิน แต่แต่อนาคตเป็นแน่นอนค่ะ สัญญาณที่ทำที่รู้ว่าเราดื้ออินซูลินก็คือมีรอบพุงค่ะเพื่อนๆ ถ้าถ้าเพื่อนๆมีรอบพุงหนึ่งสัญญาณนั้นก็คือเป็นการดื้ออินซูลินนะคะ ถ้าเพื่อนๆตัดน้ำตาลออกจากชีวิตได้ เราก็ไม่เป็นโรคเบาหวานค่ะ โรคเบาหวานไม่ใช่โรคทางกรรมพันธุ์นะคะ เป็นโรคทางพฤติกรรมค่ะ ถ้าเราห่างไกลจากน้ำตาล เราก็ห่างไกลจากการดื้ออินซูลิน เราไม่ดื้ออินซูลิน เราก็ไม่เป็นโรคเบาหวานค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลที่กระตุ้นอินซูลินมีทั้งน้ำตาลกลูโคสและน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ น้ำตาลฟรุกโตสอยู่ในผลไม้ค่ะ แต่ถ้าเรากินผลไม้เป็นลูกนะคะ ไม่แยกกากกินในมื้อไม่ค่อยมีอันตรายนะคะ อันตรายคือเราไปกินจุบกินจิบกินเพียวๆ แยกกากออก อันนั้นมีผลต่อการกระตุ้นอินซูลินค่ะ กระตุ้นอินซูลินบ่อยๆพร่ำเพรื่อก็จะดื้ออินซูลินนะคะ ดื้ออินซูลินก็ turn เป็นเบาหวานในที่สุดค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากคุณหมอสลินนะคะ คุณหมอไลฟ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย